สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาจัด deck ในกองการ์ดของผมนะกองการ์ดเก่าอ่าผมตอนนี้ผมจะหาใบที่ มีประโยชน์นะ อันนี้อันนี้ใบที่ มีประโยชน์สำหรับผมก่อน นี่ไอมันเป็น โอวีแลเตอร์ ไดโนไนคัสไดโนนิคัสกับสยามโมซอรัส แล้วก็ Final Fusion นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย ไอ เขาเรียกว่าสึนามิ อันหนึ่ง อันนี้ไม่ผมไม่ได้เล่นเผาปีก นี่เผาเขา นี่ปลาผมไม่เล่นเผาน้ำ เฮ้ยเฮ้ยชุดชุดอันนี้เสริมเสริมไว้ก่อนเสริมไว้ก่อนนี่ผมไม่เอา ดิวฮอนเอาไปเอาไปใส่ให้อะไรอะ เฮ้ยฟิลฟิลเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ใช้อันนี้ใช้แน่นอนทีเล็กดี อันนี้สองขาแต่ไม่ใช้ เฮ้ยอันนี้อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้เก็บ เมื่อกี้ผมเห็นการเลย Meteor Strike เอา เอาเอา Brutal Fang เอา อันนี้ เดี๋ยวอ่านความสามารถก่อน อืมมีประโยชน์อยู่ใช้ได้ใช้ได้ ผมเล่นเผาสองขา คาโนคาโนเก็บคาโนมา วิงออสวิงผมไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยวเอาใส่ไว้ก่อนเผื่อผมมีเผาปีก แองคิไม่เอา ไฮบูดัสไม่เอา ทริซิโนมา จะว่าไปผมเอา อะไรดีเอาทัดโมไม่เอาทิลิลัว ไม่เอา ไม่เอาให้คี ไรโนไม่เอา ดิวฮอนไม่เอา อันนี้อันนี้มันการ์ด เอ อาร์ ผมจะเริ่มจัดเด็คไดโนการ์ดไงเฮ้ยแบมบีเอามาแบมบีเอามา อืม โอ้บูบูทเทลแฟงเอามา เอาเอาเอา ไมโครเลเตอร์เอ้ยไมโครเลเตอร์มีประโยชน์ เกาะเกาะ ส่วนของผมจะเป็นแต่อินิกมานะ อันนี้ใช้ได้อันนี้เก็บไว้ก่อน เอ้ยอันนี้การ์ดเคลือบอันนี้การ์ดที่ผมเอาใส่ซองการ์ดไว้นี่หว่า แมว เอ้ยบาเรลนี่ เอามา จัดเด็คเดโนการ์ดนะผม อันนี้ไม่ใช้ไม่เป็นโจกโลไม่เอา เอ้ยเดี๋ยวเอาโจกโลมาก่อนดีกว่าเผื่อเผื่อได้รวมร่างไง ผมเอา Final Fusion มาเอ๊ะไม่เอา อันนี้ แชสโม เอามาก่อน เอามาก่อน เผื่อไว้รวมร่าง นี่อะไรเนี่ย ปิประโยคสับ อันนี้เอามา เอามา เอามา ไอเคลู ใส่ไว้ก่อน ไม่เอา ไม่เอา นี่ไร้ประโยชน์ การ์ดแบน อลันคาไม่เอา หุย เอา เอามาเสริมไว้ก่อน เผื่อแบบไว้กันเหนียว กันเหนียว คาโน่ใส่ เอาใส่ เอาทัดโมไม่เอา ไดเซราท็อปเหรอ ไม่เอา การ์ด อันนี้การ์ดเก่า ผมกองการ์ดเก่าอะ มาเร็วนิ่งเอามา ผมไว้แข่งกับเพื่อนนะ เออ อันนี้ไม่เอา Thunderbolt Thunderbolt มีประโยชน์มาก วิสาดก็มีประโยชน์ออกมา ถึงวิสาดมันจะโดนแบบ Thunderbolt สกัดบ่อยก็เถอะ แต่มันก็ใช้ได้ไง กินกินารีไมมัส เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ จากความสามารถละ อันนี้ อันนี้เอา ดิมิโซ เอา ไทคีไลโน การ์ดบ๊อบบี้ ผม ผมไม่เอา ผมไม่เอา เฮ้ย แรปเทอริก เอามา ทีเล็กเหรอ เก็บไว้ก่อน ทีเล็กเก็บไว้อีก เก็บไว้อีกสักใบหนึ่ง เพราะทีเล็กมันมีประโยชน์มากนะ ทีเล็กอะ เทอริซิโน โอเค งั้นประมาณนี้สำหรับการจัดเด็คสั้นๆ โอเค เอ้ย อันนี้ไว้ใส่พอเขา โอเค เยี่ยม